ขอนอบน้อมแด่องค์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อม แด่องค์พระธรรมคำสอนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสงฆ์สาวกแห่งองค์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบารมีแห่งองค์ มหาราช ทั้งสี่ตระกูลใหญ่ตระกูลเบรุปักตระกูลเอราปถะตระกูลฉัพพยาปุตตะตระกูลกันหาโคตมะ มหาราชเจ้าราชา เอราปถะเทพดีเจ้าองค์มหาบารมี แห่งวังนาคินพรหมปะกายโลก องค์เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชมหาบารมีองค์เจ้าย่าศรีปทุมมานาชินีในกาลบัดนี้ ศิลปินแก้วเพทายจะได้ถวายเสียง ให้เป็นบรรณาการ ในการบำบวงบวงสรวง การจัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญปู่ย่าพันล้านรวยรวย ให้เกิดมหาบารมีแก่สายยาบารมี ลูกหลาน จะได้น้อมสาธุการถวาย บรรณาการทั้งหมดทั้งมวลในกาลบัดนี้ ก็ข้าเทิน กายาวาจา จิตตังอาหังวันทา นาคาธิบดี สีสุดโท เวสุทธิเทวาปุเช มิ กายาวาจา จิตตังอาหังวันทา องค์พญานาคีนี สีปทุมมา เวสุทธิเทวีปุเช มิ อันว่าการบัดนี้ถึงที่พงคา สวงสิริมหาสิริโยมหาโกนา รวยรวยว่าสวยสถานสาพสิ่งดีดาองค์นาคาเครื่องโฮมมงคลใส่ มงคลใส่ให้ใส่ลำเรื่องเรื่องเถิงองค์โปนา วังนาคี ขอมหาบารมีนี้จงแผ่ขจรกระจายทั่วทุกสารทิศเปิดมหาบารมีเปิดจักระบารมีเปิดจักรราศี ให้ทุกท่านทุกผู้ทุกนามในปานบัดนี้ ก็ข้าคือ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒมงคลจงสมบูรณ์ผลผลด้วยพรทั้งสี่ประการอายุวันนะ สุขภละจงมีแก่สายันบารมีเจ้าปู่เจ้าย่าทุกท่านทุกผู้ทุกนาม อาราธนาเจ้าวังมาดาล ปู่ย่าพันล้านรวยรวยดนช่วยศรัทธา บารมีปานเทพดา ปาเจติตาสักกาสงพระเจริญเซินองค์เจ้าปู่เจ้าย่าเซินไทยพระนาคาภัยพระประทงโทเรื่องอารมณ์ราราชาวังนาชินนนยินทั่วแดนแดนสวงห้องคำชะโนดประนดนิ้วกลางเถิงเถิงคมประกายโลก ประนดนิ้วกลางเถิงเถิงคมประกายโลก แดนสวรรค์วังนาชินคมประกายโลก อันมีมหาบารมีเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชเจ้า เจ้าย่าศรีปทุมมานาคินี ก็เกิดเป็นมหาบารมีแห่งเอราปถาธิบดีเจ้า ให้ได้น้อมสักการสักการถวาย ไว้ซึ่งพระเกียรติยศแห่งวรวงศ์พงศานา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เสินนาคาพระเทวาบาดาลผ่านบายสีกนีหวานที่พันแต่งเครื่องขายให้เสียงลำลองอ้อปอมเป่ามนสัพพสิ่งมงคลสกลฝ่าเสือนมาพญาเสสมโธ เจ้าเสปฐมมาโหยาพันล้านตำนานท่านอเลืองลือ มือย่อยิงให้จริงแล่ลูกหลานห้วยไทยบาดาลสาธุการวังนาคินห้วยไทยบาดาลสาธุการวังนาคิน มหาบารมีปู่ย่าพันล้าน รวยรวยให้สมความมุ่งมาปรารถนาทุกประการ ในมหาบารมีนี้ก็ข้าเถิด อินเปล่ามนสกลทวาฝ่าหลวงดวงองค์ญาณทุกองค์ญาณดารา ญาติเองสิ่งสุอันสันสมพนมเหลื่อมวรกายเหลื่อมวรกายพิลาไหลนาคาไผ่คืนงามเทพอารามองค์เซิงขาวมาวอนอ่อนซ้อนคณิตสยามลือนามเวียงคำชโนดย่อโยดสักดาพระนามโปกป้องอนา ทั่วเขตขามพิสุทธิ์ลำบรบวนสมควรผู้นางตั้งเกินถึงองค์พระโพธิญาณยศยิงผู้บานผู้ยาพลานรวยลอยสำลานรวยองค์นี่เอ้ย องค์นี่เอ้ยเวโสทีเทวาโมเช มิ อายาปาจา ทีตังอาลังวาน องค์พญานาคี สีปทุมมา เวโสติเทวีปุเช มิ สาธุสาธุขอมหาบารมีนี้เจ้าปู่เจ้าย่าปกปักรักษาจงเป็นองค์พยานช่วยดูในการระบัดนี้ ให้ทุกท่าน ร่ำรวยสมความมุ่งมา่ปรารถนาธนสารสมบัติเงินทองหลั่งไหลทั่วทุกสารทิศ ให้เป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีแห่งองค์เจ้าปู่เจ้าย่าเป็นเศรษฐีแห่งนาคราชทั้งหมดทั้งมวลก็ข้าเทิน